เจอกุญแจแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้
โอ้ยเหี้ยอุ้ย
ย
อุ้ยผีล้อเลื่อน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 
มันไล่ตามเลย ปิดได้ด้วยวะอุ้ยมิวมันมาแล้ว
ถึงวะ
ว้าย
ได้ทำไมโดนกูอ่ะทำไมเอาก
กูโดนดูิ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะ
เฮ้ยลูกปั้นด้วย
เออโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยขอดูใต้กระโปรงหน่อยดิได้ปะนอน
โหนาย
อุ้ย มีอุ้ยลูกปั้นมันขยับได้มิวข้างหลัง
ฮะ
เหี้ยเหรอมานี่ดิมานี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อ่าเร็ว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 
อ่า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 
โอ้น่าแต่ว่าไปซื้อกูโอ้จุ
เอ้ย
what the
ไปละ
before right from the from right right ชาว
อ่านเกินนี่โอ้ยมิวข้างหลังข้างหลัง
คนญี่ปุ่นอุ้ยคนญี่ปุ่นไอคนญี่ปุ่น้
เฮ ยคนญี่ปุ่นมา
ทำไมเอากูกูยังไม่ได้ได้เลย
อุ้ย มิวข้างหลังเลยเฮ้ยกูกูวิ่งไม่ได้
เกิดขึ้น
อะ
มีผีประมาณ
โอ้ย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 มันมามัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
มามิวมันตาม
ผีผีผี
อะไรเอ้ยกอริลลาวิ่งหนีทำไมเล่าสู้มันดิ ตุงตุงตุง
ว้าย ว้าย
ตุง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 
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะวิ่งใส่เลย
เปิดไมค์คุยกับผีได้ป่ะเปิดไมค์คุยกับผีได้ป่ะเฮ้ย yo what what's up bro the fuck out of here bro yeah come on
วิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่
ผียังกลัว
เย้แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
อุ้ยอุ้ยว้ายเฮ้ยไม่ผ่านผี โอ้ยเชี่ยน้องเพลงข้างหลัง
ฮะ
ก็หลอกหลอกไม่มีอะไร
โคตรเกลียดอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 มันวิ่ง โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยแบบอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
พูดกระจอก
เอ็น Enderman กูโดนไล่กูโดนไล่ชิบหายแล้ว เออ เออกูโดนไล่